มาติดตาม Big War ผ่านโลกกันค่ะ กวาดล้างเดือด เมดเวเดฟ อวด อเวนการ์ดมีเพียบ เชเชนหมื่นคน ลุยแนวหน้าโดเนสอีก เจ็ดหมื่น พร้อมลุยเคียฟ ท่ามกลางสงครามข่าวสารที่สื่อตะวันตกโหมกระหน่ำว่ารัสเซียพลาดท่าและกำลังพ่ายแพ้ เซเลนสกี้และไบเดนก็มีการโยนประเด็นอมาเกดอน สงครามนิวเคลียร์ใส่โลกทันที โดยมีสื่อตะวันตกรับลูกรายงานข่าวรัวๆว่ารัสเซียกำลังจะใช้นิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ในยูเครนแล้ว ทางฝ่ายรัสเซียยืนยันว่าจะใช้ก็ต่อเมื่อศัตรูเตรียมหรือว่ามีการใช้ต่อรัสเซียก่อน ด้านสมรภูมิสู้รบดุเดือดพบการปรากฏตัวของนาโต้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่ในแง่ของอาวุธและกระสุน เดนิสปูชิลินหัวหน้าภูมิภาคโดเนสหรือว่า ดี พี อาร์ ชี้ไปที่ทหารรับจ้างชาวโปแลนด์และอังกฤษจำนวนมากที่มารวมตัวกันอยู่ในแนวหน้าของดอนบาส ซึ่งเคียฟหมายมั่นว่าจะยึดคืนสร้างขวัญกำลังใจให้กับฝ่ายตน และเป็นผลงานของเงินและอาวุธเพิ่มได้ การสู้รบแนวหน้าโดเนสจึงดุเดือด และกำลังผสมนาโต้ทุ่มมาตรงนี้ค่อนข้างมาก แต่ตอนนี้กองกำลังพิเศษเชเชนก็พร้อมที่จะลุยอยู่ที่นั่นกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยสไตล์รบเดือดห้าวหาญไม่ประนีประนอม ก่อนหน้านี้รัสเซียเปิดเผยว่าพวกเขาได้มีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซาวในยูเครน เพื่อทำลายคลังเก็บอาวุธทางตะวันตกที่โอเดสซา ระยะหลังโอเดสซาเจอโดรนกามิกาเซ่เสียเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดอดีตประธานาธิบดีรัสเซียสายดุก็ได้มีการแพร่คลิปตรวจงานที่โรงผลิตขีปนาวุธอแวงการ์ดซึ่งก็เป็นนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ชนิดหนึ่งที่มีอานุภาพร้ายแรง แสดงให้เห็นว่ารัสเซียมีศักยภาพในการผลิตอาวุธทางยุทธศาสตร์เหนือชั้น ผลิตเองไม่ต้องซื้อและมีจำนวนไม่จำกัด ซึ่งก็เป็นการสวนกระแสข่าวว่ารัสเซียมีแต่ของเก่าและกำลังหมดสต็อก ทั้งๆที่ความเป็นจริงยูเครนเป็นฝ่ายสูญเสียทั้งอาวุธและกำลังคน ก็เรียกว่าเรื่องนี้เริ่มมีการเผยแพร่ในสังคมโซเชียลแบบปิดไม่มิดนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ต่อสู้รุ่น เอ็ม ไอ สามสิบห้า ในสมรภูมิควบคู่ไปกับขบวนรถถังเบาและก็คุ้มกันด้วยการส่งมอบยุทธภัณฑ์ทางทหาร ส่วนบินรบรุ่น ซู สองห้า และ เอ ห้าสิบ เอ อี ดับเบิลยู หรือว่า Airborne Early Warning ของกองทัพอากาศรัสเซียก็ยังคงเป็นพระเอก ทำการยิงขีปนาวุธเป็นคู่จากระดับความสูงต่ำกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการเผยแพร่ภาพทางสื่อโซเชียลของรัสเซีย โดยแสดงให้เห็นการสู้รบในยูเครนที่ยังคงดำเนินต่อไป วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวทัสและรัสเซียทูเดย์รายงานว่า รัมซาน คาดิรอฟ ผู้นำเชเชน ได้มีการเปิดเผยว่ากำลังพลของเชเชนที่มีส่วนร่วมในสมรภูมิยูเครน มีทหารราว หนึ่งหมื่น นาย กำลังสู้รบที่แนวหน้าโดเนสแล้ว และจากสื่อโซเชียลของเชเชน มีการเผยแพร่ภาพข่าว นายทหารของเชเชนรายงานว่ากองกำลังพร้อมที่จะลุยศึกเคียฟ เจ็ดหมื่น นาย ซึ่งก็รอคำสั่งเข้าพื้นที่ คาดิรอฟเน้นย้ำว่าหน่วยข่าวกรองตะวันตกกำลังทำสงครามข้อมูล ซึ่งพยายามที่จะเสี้ยมเราทำให้รัสเซียเชื่อว่าสาธารณรัฐเชเชนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราชาวเชชเนียเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ของรัสเซียที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ ไม่ต้องบอกก็รับรู้ได้ว่าหน่วยพิเศษเชเชนจะรุกรบดุเดือดแค่ไหน เมื่อใจเป็นหนึ่งเดียวกันกับรัสเซียต้องจับตากลยุทธ์การสู้รบทั้งกองกำลังหลักและหน่วยพิเศษที่วันนี้มีทั้งเชเชน วากเนอร์ คอเซก และกำลังพลภาคพื้นดินที่น่าเกรงขาม ว่าจะประสานสู้กวาดล้างกองกำลังผสมนาโต้และเคียฟสุดโต่งอย่างไร ด้านเวทีการเมืองระหว่างประเทศหลังจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้เรียกร้องให้นาโต้ใช้นิวเคลียร์โจมตีรัสเซียก่อน เพื่อขัดขวางมอสโกไม่ให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้มีการตอบโต้ทันทีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าการยุยงของเคียฟสร้างความเสี่ยงเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริง สหรัฐและพันธมิตรต่างก็มีส่วนรับผิดชอบต่อความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นอันตรายในระดับโลก เนื่องจากพวกเขาได้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ร้ายแรงให้กับระบอบการปกครองของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ยูเครน ทั้งๆที่เขามีความทะเยอทะยานอย่างเปิดเผยของกลุ่มลัทธิทหารหัวรุนแรงสุดโต่งเขาเห็นด้วยกับประธานาธิบดีมาครงแห่งฝรั่งเศสที่เคยกล่าวว่านาโต้และยุโรปสมองตายไปแล้ว โฆษกเครมลินดมิทรีเปสคอฟเฉ่งทันทีว่าโลกควรที่จะสังเกตการเรียกร้องของเซเลนสกี้ในการโจมตีนิวเคลียร์เชิงป้องกันต่อรัสเซีย เนื่องจากคำกล่าวเหล่านี้เท่ากับการเรียกร้องให้เริ่มสงครามโลกครั้งใหม่ ซึ่งจะส่งผลกระทบร้ายแรงอย่างมหาศาลเขาเน้นว่าสหรัฐและอังกฤษซึ่งปกครองโดยพฤตินัยในเคียฟควรรับผิดชอบต่อคำแถลงของเซเลนสกี้ครั้งนี้ด้วย หลังจากฝั่งรัสเซียมีการกล่าวโต้เซเลนสกี้ไม่ทันขาดคำ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ออกมาประกาศอาร์มาเกดดอนที่สหรัฐรับลูกเป็นปี่เป็นขลุ่ย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้มีการกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการคุกคามของอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงคราม ในงานระดมทุนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาไบเดนประกาศกร้าวถึงความขัดแย้งในปัจจุบันในยูเครน โดยอ้างว่าประธานาธิบดีปูตินจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อปกป้องรัสเซียและอาณาเขตแคว้นที่ผนวกใหม่ ว่าเป็นช่วงเวลานิวเคลียร์ที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตการณ์ขีปนาวุธของคิวบาเมื่อ หกสิบ ปีก่อน และสหรัฐจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้ง รุ่งขึ้นทั้งเซเลนสกี้และทำเนียบขาวออกมาแก้ตัวว่าคำพูดของไบเดนไม่ใช่มติหรือข้อมูลข่าวกรองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้านผู้นำยูเครนซัดสื่อว่าบิดเบือนเขาแค่ขอให้นาโต้คว่ำบาตรเพิ่มไม่ได้ขอให้ใช้นิวเคลียร์ เรียกว่าตัวเองพูดอะไรเอาไว้ในไลฟ์สดสักขนาดนั้นยังออกมาแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆเป็นเช่นนี้ชาวโลกก็ยังคงต้องระทึกกันต่อไปว่าฉากแนวรบยูเครนจะขยายไปถึงโปแลนด์หรือไม่สหรัฐจะยอมแลกนุกกับรัสเซียจริงหรือเพราะฝ่ายรัสเซียเองก็เปิดชัดพร้อมที่จะคุยและก็ไม่ลุยก่อนแต่ถ้าศัตรูขยับรัสเซียก็ไม่ปล่อยให้ผ่านแน่
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ